ครับสำหรับร้านอาหารนะครับที่อยากจะยกระดับบรรจุภัณฑ์ให้ดูมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับก็สามารถใช้เรื่องของเครื่องซีลได้นะครับก็แบบนี้ก็ทำให้ดูสะอาดมากขึ้นนะฮะอาหารดูพรีเมียมมากขึ้นแล้วก็ขนส่ง Delivery เนี่ยก็จะไม่หกนะฮะก็ใช้เครื่องซีลแบบนี้นะครับเป็นเครื่องซีลแบบใช้ในร้านเล็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับราคาไม่แพงนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมซีลให้ดูนะครับ อาหารก็อยู่ข้างในนะไม่ต้องใช้ฝานะครับก็แล้วก็สามารถติดสติกเกอร์ต่างๆโลโก้หรือว่าพิมพ์ลงไปบนฟิล์มได้เลยเหมือนกันนะครับ